ได้รุ่นอะไรแบรนด์อะไรงบเท่าไหร่ผมจัดให้หมดนะวันนี้นะผมนะอารมณ์ดีอากาศดีนะแต่ผมจะหาอะไรเบาๆมาเสิร์ฟนะครับผมนะผ่อนเบาๆผ่อนเริ่มต้นที่ 2,000 3,000อยากได้ rate ไหนเอาสุดๆไม่เกิน 6,000 แล้วกันนะคันแรกไม่พูดร่ำทำเพลงละ Toyota Vios คันนี้คิดว่าผ่อนเท่าไหร่ให้ทายกันดูเล่นๆนะครับผมนะคันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นครับลูกค้า Vios ปี 14 ตัว J คันนี้ผ่อนเดือนละ 3,000 กว่าบาทนะครับลูกค้านะสภาพสวยๆนะเจ้าของมือเดียวด้วยไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำนะครับนะให้ดูสภาพโดยรวมแป๊บๆหนึ่งนะผมอะไรได้เป็น 3 ก้านเกียร์ออโต้เบาะผ้าวิทยุเดิมๆนะแอร์เย็นเจี๊ยบแน่นอนนะเจ้าของเก่ามือเดียวครับลูกค้านะผ่อน 3,000 เท่านั้นนะครับผมนะหรือว่าอยากได้เป็นรถคันอื่นๆก็มีแนะนำเยอะเลยนะเช่นน้องเขียวมะนาวน่ารักตะมุตะมิสีเขียวๆสีเดิมๆครับผมนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเช่นกันครับลูกค้าคันนี้จัดทรงลงแม็กมาให้นะผ่อนเดือนละ 3,000 เหมือนกันนะครับผมนี่เป็นปี 12 139,000เท่านั้นเองผ่อนตกเดือนละ 2,400 2,500 2,600 ประมาณนี้ไหวไหมถ้าไหวเอาไปครอบครองได้นะพี่นะดีกว่าไปผ่อนแมงกะไซนะตากแดดตากฝนตากลมนะครับผมร้อนนี่ไปกันได้ทั้งครอบครัวไปได้ 4-5 คนสบายๆเลยแถมขนของได้ไม่ต้องกลัวฝนด้วยนะแถมแอร์เย็นเพลงเพราะคันนี้ลงแม็กด้วยไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะครับสวยๆหรือว่าจะเอาผ่อนเบาๆอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะซิตี้คิดว่าผ่อนเท่าไหร่คันนี้เป็นซิตี้ปี 13 ใช่ลูกค้าผ่อน 5,000 ครับผมแล้วก็ค่าตัว 279,000 บาทสมัยออกป้ายแดงนี่ผ่อนถ้าผ่อนเดือนละหมื่นบวกลบเลยนะตอนนี้ผ่อน 5,000 เองอะราคาหายไปครึ่งราคานี้คุณได้สีเทาสวยๆเลยลงแม็กให้อีกนะครับผมนะเจ้าของมือเดียวด้วยนะครับผมนะสวยๆเลยครับผมคันนี้นะคันนี้รู้ว่ามาอยู่เท่าไหร่ไม่หลักหมื่นด้วยไม่หลักหมื่นกับรถปี 13 ลูกค้าสภาพดีด้วยกำลังเครื่องดีเครื่อง 1,500 นะครับเอาอะไรอีกอะไรอีกดีเอาเสียหน่อยไหมอันนี้ปี 21 ปีใหม่เลยนี่ปีนี้25รถ4 ปีผ่อน 5,000 จริงผ่อน 5,000 นี่ดูจากทรงลงแม็กเรียบร้อยนะครับลูกค้าแล้วคุณได้สีตลาดสีดำส่วนข้างในคันนี้นะครับเป็นพวงมาลัย3ก้านเกียร์ออโต้วิทยุแอร์ซีดีใช้งานได้ปกติและเบาะผ้าไม่อมความร้อนและหน้าตาเขาไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะดูนี่ครับลูกค้าเสียตัว GL ปี 21 289,000 บาทผ่อนเดือนละ 5,000 ตลอดสัญญาไม่มีวันหลุดนะสวยๆเลยครับผมนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับผมแล้วชมหน้าเขาดูดิไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วด้วยนะสมัยใหม่ไฟไม่ยังตามเพื่อนร่วมทางนะครับผมอีกสักคันแล้วกันหาสวยๆให้หน่อยเราไปดูมาด้ากันอีกสักคันหนึ่งดีกว่าคันนี้ครับลูกค้านะมาด้า2ปี 13ครับผมเป็นตัว Elegance อันนี้เป็นตัวชุดแต่งพิเศษครับผมเป็นตัว Limited Edition นะผ่อนเพียงเดือนละ 4,000 เดือนละ 4,000 คุณได้สีขาวสปอร์ตสปอร์ตนะครับแม็กลมดำนะครับผมไฟเลี้ยวหูกระจกแล้วสติกเกอร์ราคาเป็นตัว racing ตัวชุดแต่งพิเศษครับลูกค้าคันนี้ภายในนี่พวงมาลัย3ก้าน multifunction เกียร์ออโต้เบาะสีเบจครับลูกค้าทำลาย racing นะและย้ำว่าคันนี้ไม่ใช่ว่าแต่งเองนะจากศูนย์ครับลูกค้าผ่อนเพียงเดือนละ 4,000 กับค่าตัว 239,000 บาทอยากดูคันจริงเอาจริงมีแค่เนี้ยผมยัง detail ไม่หมดหรอกแม่งเยอะมากนะอันว่าลูกค้า scope เลยอยากได้รุ่นอะไรแบรนด์อะไรงบเท่าไหร่ผมจัดให้หมดนะผ่อนเบาๆผ่อนสบายที่นี่ครับผมนะที่ดรีมคาร์แล้วพบกันสวัสดีครับ